อ่ะโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนาะเราเนี่ยมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox เองนะคะ กันอย่าง map สุดกาวของแนวสไตล์ One Piece กันนั่นเองนะคะ ซึ่งใน map นี้เนี่ยเขามีชื่อว่า Ohio Piece นั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนี่ยก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเอง อะฮิอะฮิอะฮิ อ่ะใช่แล้วก็มาอยู่กันใน map แนวสไตล์วันพีซสุดกาวกันบ้างนะคะ หลังจากที่ก็ไม่ได้รีวิวมานานพามาแบบสักพักหนึ่งเลยก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการรีวิวเจ้าตัว map นี้กัน map นี้เนี่ยเขาเพิ่งสร้างได้เมื่อไม่นานเท่าไหร่เองนะคะ ของทาง Ohio Piece เนาะซึ่งแค่ชื่อเนี่ยก็ค่อนข้างกาวและเดี๋ยวเรามาลองดูสักหน่อยละกันว่าแบบนี้เนี่ยเขาจะเป็นอย่างไรนะคะมันขนาดไหนแล้วมันจะกาวขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูในตัวคลิปพร้อมกันเลยดีกว่าอ่ะแต่ว่าก่อนจะเข้าไปชมกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อรับข้อมูลข่าวสารการลงคลิปก่อนใครส่วนลิงก์ Discord เนี่ยใครที่อยากจะเข้ามาจอยเนี่ยก็กดลิงก์เข้ามาจอยกันได้นะ ทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้ description เรียบร้อยแล้ว มาเดี๋ยวมาทำการลองเล่นเลยละกันนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยยินดีต้อนรับสู่ Ohio Piece นะคะ map ของเขาก็เอ่อดูไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ก็รู้แหละว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นที่ set spawn point น่าจะเป็นเจ้าตัวนามิกดคุยได้นะคะ แล้วคือหน้าจอมันอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยไหนดูซิอ่าขอดูระบบหน้าต่าง จี ยู ไอ กันก่อนเลยนะคะ ถ้าดูรวมๆเนี่ยมันก็คือมีเยอะมากๆ มีให้ปิด อ่า มีให้ปิดไอ้ที่มันอยู่ข้างบนด้วย ตรงทางด้านฝั่งซ้ายบนเนี่ยจะมีหลอดเลือดนะคะศูนย์ทับร้อยคือ อี เอ็กซ์ พี มีเลเวลนะคะ แล้วก็ค่าเงินในเกมนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นเจลลี่นะคะเจลลี่เหรอ ก็คือ เออเอ๊ะมันคืออะไรอ่ะ อืม อันนี้ไม่ชัวร์แฮะน่าจะเป็นค่าเงินเลยแหละเจลลี่นะคะ อันนี้ โอเค แล้วก็จะมีเป็นการสร้างคลิปนะคะ stat up ได้นะคะ ก็จะมีอัพตามนี้เลย แล้วคือ โอ้โห มันเยอะมากๆนะคะ ระบบหน้าต่างคือเห็นได้ชัดเลย พร้อมกับโค้ดด้วยนะคะ คุณผู้ชมตรงนี้เนาะ เหมือนเขาจะมีแจกโค้ดเดี๋ยวเราค่อยมาแจกกันละกันนะ แล้วก็ในส่วนของ shop ร้านค้าก็จะมีอันนี้นะคะ เป็นอ่า ของตามนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นการบอกจุดเกิดผลดาบดาร์กเรย์นะคะ อะไรแบบนี้ แล้วก็ Limited Edition Yoru วี สอง หรือว่า Luffy Kushi นะคะ หรือว่าเป็นตุ๊กตานั่นเองนะคะ ก็สามารถไปซื้อกันได้ แล้วก็ในตอนนี้ในทางกิจกรรมของเขาเนี่ยเหมือนจะมีเป็นระบบคริสต์มาสนะคะ ทั้งที่มันเดือนอะไรนะกุมภาจะมาเป็นเดือนทาและยังมีในส่วนของกิจกรรมวันคริสต์มาสอยู่เลย Limited Free Fruit นะคะเดี๋ยวลองดูซิ Subscribe to Seven Quest โอ้ นี่ลืมบอกไปนะคะ แบบนี้เขามีการแจกผลโมจิฟรีนะคะ ในตอนนี้เลยก็จะเป็น Limited Edition เท่านั้น ก็จะเรามาลองกินดูเลยละกันนะคะ หน้าตาผลโมจิจะเป็นแบบนี้เนาะอ่ะขอกินเลยละกันจะมีการทิ้งกับกินเข้าไปงั้นขอกินเข้าไปก่อนเลยละกันนะคะ เรียบร้อยแล้วได้พลังของผลโมจิมาจะมี skill ตามนี้ โอ้โห ก็มี skill เยอะอยู่เหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวเนาะส่วนกิจกรรมวันคริสต์มาสเนี่ยอันนี้คือเหมือนเขาจะต้องเอาในส่วนของเจ้าตัวกล่องของขวัญนะคะ หนึ่งพัน กล่องเป็นจำนวนนี้นะคะ ในการเอามาแลกเป็น candy cane นั่นเอง ซึ่งเราสามารถเก็บกล่องของขวัญได้จากไหนก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยฮะ มันจะมีกล่องของขวัญให้ทุกคนเก็บคือบอกเลยว่าเก็บได้ง่ายมากๆ แล้วคือทั้งแบบเขาก็จะมีแต่กล่องของขวัญนะคะ ก็คือแบบเยอะมากจริงๆ ก็สามารถมาเก็บกันได้นะคะ ใครที่อยากได้ Candy Cane ของ Limited Edition Xmas Candy Cane นะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสินค้า shop กันบ้างเลยละกันนะคะ อันนี้เป็นการขายผล เอ่อผลของหนวดขาวเหรอ อันนี้ไม่ชัวร์ฮะ มันมีการกลายร่างเป็นมังกรด้วยนะคะ นี่เออ ก็ซื้อได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็เป็น leader บง leaderboard หนึ่งพัน Robux นะคะ โอ้โห เยอะมาก อันนี้เป็นการซื้อ Dragon วี สาม นะคะ ซื้อตรงนี้ได้ อ๋อ อันนี้คือเป็นที่ซื้อผลปีศาจแฮะ ส่วนอันนี้คือ Dragon โยรุเจ็ด million จี เอส โอ้โห ของมันเยอะจริงๆนะคะ อาวุธเขาแต่ละอย่าง นี่เราสามารถมาคุยกับโซโลเพื่อมาซื้อดาบคาตานะ หนึ่งพัน ก็ได้ หรือว่าจะซื้อเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ ตามนี้ ส่วนอันนี้เป็น Click to get Devil Fruit Remover จะใช้ค่าเจลลี่ หนึ่งพัน นะคะ ก็คือเป็นที่รีผลใช่ไหมโอเค น่าจะใช่แหละ แล้วก็จะมีคนนี้เนาะ reset stat หนึ่งแสน อันนี้เป็น quest level หนึ่งนะคะ quest แรกให้มาคุยกับไอ้เจ้าตัวอูซบนะคะกำจัดพวก bandit ห้าคนนะคะ โอเคได้เลยมาเดี๋ยวลองมาลองดูซิ map เขาก็เห็นได้ชัดมากๆนะคะว่า map เขามีตรงไหนอะไรยังไงบ้างคือเห็นหมดเลย ส่วนตรงนี้เป็นที่สุ่มผลปีศาจนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูซิมีโอกาสนะคะอยู่เหมือนจะสามแบบนะคะ Common Chance เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Uncommon เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหมือนที่จะ rare สุดในตอนนี้ก็คือระดับ rare ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ในการสุ่มผลจะมีการสุ่มโรเลตแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมสุ่ม spin โอ้โหเดี๋ยวลองกดคุยกับคนนี้ดูซิให้ต้องการสุ่มผลปีศาจหรือเปล่าในราคา สามหมื่นห้าพัน เจลิอ่าตอนนี้เรายังไม่มีเนาะไม่มีเงินเดี๋ยวเราค่อยมาสุ่มละกัน มาเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวขอทำ quest ก่อนเลยละกันนะคะคุณผู้ชมเดินมาอีกสักพักหนึ่งอันนี้คือภาพของเขาเนี่ยอันที่จริงมันมีอยู่สองแบบให้เลือกนะคะ ตอนเข้ามาเริ่มต้นก็คือ low graphic กับ high quality นะคะ ก็เราเลือกเป็นแบบ low graphic นะคะ ภาพก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นอีกแบบนึงเนี่ยก็จะค่อนข้างสวยกว่านี้นิดนึงนะโอเคไหนๆก็ได้ผลปีศาจมาฟรีเดี๋ยวเรามาลองดู skill กันก่อนเลยละกันฮะ skill ของผลโมจิที่เขาให้ฟรีมาเนี่ยมีผลอ่าอยู่ประมาณห้า skill ด้วยกันก็คือ skill Z X C V แล้วก็ F นั่นเอง skill Z จะเป็น Dove Blade Bullets นะคะไหนลองดูซิโดบุโล ว้าวว้าวเดี๋ยวนะ โอ้โห เราเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบสองแล้วฮะ โอไฮโอจริงๆ โอ้โหเอ่อค่า stat เรามีอยู่ประมาณ สี่ร้อยแล้วอะคุณผู้ชม บอกเลยว่าสุดจัดนะฮะ อ่า เรียบร้อย โอ้โห ได้เงินมา หนึ่งร้อย นะ แต่ว่าการฟาร์มของเขาเนี่ยได้ เอ เอ็กซ์ พี มาเยอะมากๆฮะ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นปิดก่อน มา ฟาร์มเรื่อยๆ skill S เป็นอ่า Fry Do เหรอ ดูสิ อือหือ skill C Bus Cut Dough โดโดโดเขาเรียกว่า dough ปะแป้ง dough อะไรอย่างงี้น่าจะใช่นะ skill C มาดีดิขอดูอ่ะ โอ้โหโห skill อลังการมากนะคะ แม้กระทั่งการตายก็คืออลังการสุดๆไปเลย มาเดี๋ยวเรามาฟาร์มอีกรอบหนึ่งเราต้องฟาร์มห้าตัวนะคะฮ่าฮ่าเดทมีอารมณ์แบบโอไฮโออยู่นะโอไฮโออยู่นะ ในการเล่นนะคุณผู้ชมปุ่มกดก็จะมีดังนี้นะคะ ปุ่ม W สองครั้งจะเป็นการวิ่งนะ Q Q เป็นการกลิ้ง dash เอง อะไรแบบนี้นะคะ skill นอกนั้นก็เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วไปเดี๋ยวเรามาฟาร์มกันอีกสักรอบหนึ่งละกันนะคะ skill C เมื่อกี้มันคืออะไรนะขอลองดูอีกสักรอบหนึ่งเหมือนจะโดนเป็นวงกว้าง อ๋อ เหมือน skill นี้พอโดนแล้วเหมือนเราตายเองด้วยปะใช่ไหมน่าจะใช่นะคะ รู้สึกว่าเราโดน skill นี้แล้วแล้วมันเหมือนแบบเราตายเองด้วย เออโอเคโอเคโอเค ในส่วนของมีผลอย่างอื่นอีกนะคะไม่ว่าจะเป็น skill V Leless Do Barrage แล้วก็ skill F คือ Roller Donut นะคะ skill F คืออันนี้ปะนี่ชนได้ปะชนได้ปะ นี่โอ้โหชนได้นะแต่ไม่เกิดผลนะคะโอเคไม่เป็นไร skill V ก่อน นี่โอ้โหโดนเป็น เอ แอล อี หมู่นะคะคุณผู้ชมเอาเรื่องว่ะเอ้ย skill ผลปีศาจมันก็แจ่มอยู่นะไม่โดนเหรอไม่โดนเหรอเนี่ยนี่ไงบอกเลยว่าโดนนี่ไปเลยอ่ะนี่ไงใช่แน่นอนฮะโดน skill นี้ไปตายแน่นอนทุกคนมาเราจะไม่กด skill C แล้วเดี๋ยวตายอีกรอบนึงเรียบร้อยแล้วก็ skill V มานี่ดิโอ้ skill นี้เล็งยากเรียบร้อยฮะมา quest เรียบร้อยของเจ้าตัวอูซบ quest แรกแล้วก็ยังมีเกาะอื่นๆนะคะอย่างที่ทุกคนเห็นตอนแรกเนี่ยมันเหมือนจะมีเกาะอื่นอีกด้วยแต่เราไปลองดูที่เกาะอื่นกันสักหน่อยละกันนะคะมาเรามีเงินอยู่ประมาณหมื่นหก นานี้โอ้โหฟาร์มเงินได้เยอะมากๆนะคะหมื่นหกร้อยแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะในการเล่นใช้เวลาไม่นานเลยมาเดี๋ยวเรามาลองดูอีกฝั่งหนึ่งละกันตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นการไปยังที่ต่างๆนะคะหรือว่าเป็นท่าเรือนั่นเองตรงนี้จะเป็นที่ Spa Free Boat เป็นเรือฟรีนะคะเดี๋ยวกดคุยกับไอ้เจ้าตัวคนนี้มันชื่ออะไรนะลืมชื่อไปแล้วกดได้ปะ ไหนอะ Where is เรือฟรีหลอกลวงนี่ว่าหลอกลวงผู้บริโภคอะไหนอะเรือฟรีอะเราเรากดคุยได้ปะไม่ได้แฮะเหมือนเราจะกดไม่ได้แล้วคนนี้ล่ะปาโยรุโบสนะคะให้มาคุยแบบบิ๊กมัมนะคะในตอนนี้อันนี้คือทำการซื้อ sailboat ในราคา ห้าเค เจลิอ่ะซื้อมาเลยละกัน คิดว่าเราคงไม่ได้ค้างใช่ไหมเราซื้อไม่ได้แฮะคุณผู้ชม หรือว่าเราค้างเอออาจจะเป็นไปได้เราอาจจะค้างก็ได้ฮะแล้วเราอยู่ไหนแล้วเนี่ยเราสามารถเก็บโบะได้นะคะทุกคน ฮะเด้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งจมน้ำตายอย่าเพิ่งอย่าอย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่กระโดด เออ โอเคทุกคนมาเรากลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับการตกน้ำตายเมื่อกี้นะคะก็คือตกน้ำตายปุ๊บเราไม่สามารถเกิดใหม่ได้อีกเลยก็เราก็เลยกลับมากันอีกครั้งหนึ่งก็คือจะมีอยู่สองฝั่งให้เลือกนะคะถ้าเกิดว่าเข้ามาครั้งแรกเนาะจะมี low กับ high แต่ครั้งนี้มาลองเป็น high device quality ดูบ้างมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะนี่จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะถ้าคุณผู้ชมคนไหนมีคอมแรงๆเนี่ยก็สามารถมาเลือกโหมดนี้ได้ก็แบบเขาก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะในส่วนของตรงจุดนี้สำหรับผู้เล่นที่คนไหนที่ lag นั่นเองส่วนทางเราคิดว่าเราเนี่ยน่าจะ lag นะคะเมื่อกี้มันก็เลยเสียเงินไปเนี่ยตอนนี้เหลือประมาณ ห้าพันหกร้อย แล้วเราไม่สามารถอันนี้ได้ละฮะเดี๋ยวเรามาลองคุยกับอันนี้อีกสักรอบนึงสิ ได้ไหมนี่แสดงว่าเมื่อกี้มันค้างจริงด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปลองดูเกาะอื่นกันก่อนที่จะจบคลิปกันสักหน่อยดีกว่าเหมือนเกาะอื่นเนี่ยเขาก็จะมีอยู่นะอย่างเกาะนู้นก็มีนะคะเกาะนี้ก็มีอันนี้โอ้โหเพิ่งเห็นนะเนี่ยอันนี้คือเรือฟรีคือมันเฮ้ยไม่คงคงไม่จมน้ำตายใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นเรือแรกของเรานะคะเรือฟรีเลยที่เขาให้มาเนาะเอาจริงๆคือมันไม่ต้องมีเรือก็ได้เหมือนเราอยู่แบบอยู่ในที่อ่างอาบน้ำมาดูดิน้ำเข้าเรือขนาดนี้โอ้โหมาเดี๋ยวมาลองดูเกาะนี้กันบ้างนะคะว่าเกาะตรงนี้เป็นอะไรตัวฟรุต เอ่อเราสามารถอ๋อเก็บผลปีศาจในนี้ได้นะคะอยู่ตรงข้างบนเนาะยังอยู่ในช่วง beta อยู่นะคะแบบนี้โอเค โอ้ยโอเคอยู่นะ ถ้าใครสุ่มผลปีศาจเนี่ย ก็สามารถมาเก็บผลในนี้ได้ โอเค มาจะมาลองดูเกาะนี้ดูซิเกาะนี้มีเกาะของขวัญเช่นกัน แล้วเมื่อกี้อะไรแวบๆเหมือนเห็นเป็น เอ็น พี ซี นะคะ นี่แถวจุดแต่ละที่เนี่ยก็จะมีต้นคริสต์มาสนะคะ อยู่เต็มไปหมดเลย ชื่อบิ๊กมัมเฮ้ยเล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 ยปลาโยรุโบส เดี๋ยวนะ เอาแล้วเรามันขึ้นมาบนบกล่างแต่มันเบื่อกับการอยู่ในน้ำในส่วนของตรงเกาะนี้เนี่ยโห เราสามารถรับ quest ลัดไปได้ไหมอ่าเดี๋ยวมาลองดูกันนะ quest ลัด level เครื่องหมาย question mark เหรอ กดคุยหน่อยสิ สวัสดีครับ Defeat the Hungry Wolf โอ้โห ของรางวัลเยอะมากอะ ไอพวกนี้ปะอุ้ยได้ไหมอะ ลองดูสิ ขอลองดูหน่อยนะคะ มันอาจจะแหลกๆนะคุณผู้ชม ขออภัยด้วย เราเราปรับอะไรไม่ได้ค้างใช่ไหม ใช่ เราปรับกลางสุดแล้วฮะ มันยังค้างๆอยู่เลย คิวบีดู เฮ้ย เราสู้ได้ว่ะคุณผู้ชม โอ้โห โอ้ my god มันเดินมาตรงนี้คืออะไร นี่เรียบร้อยฮะ โอ้โห ได้เงินมาอย่างเยอะ บอกเลยว่าได้เงินมาเยอะมากๆนะคะ ฟาร์มตรงนี้แป๊บเดียวก็คือเวลพันหนึ่งแต่ว่าได้เงินเป็นหลักสิบล้านใช่ไหมหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านจริงๆ โอ้พระเจ้าช่วย คือแบบ what ฟาร์มง่ายมากนะคะ แบบนี้ก็ใครที่ชอบการฟาร์มแต่แบบไม่อยากฟาร์มนานแนะนำ Ohio Piece นะมาไหนๆก็โอ้โหมีเงินเยอะขนาดนี้แล้วคงสุ่มผลปีศาจได้แล้วเดี๋ยวขอไปสุ่มผลปีศาจกันสักหน่อยละกันนะคะก่อนจบคลิปดูสิว่าดวงจะมาเกลือในสมพงกับไอ้ดวงเอ่อแบบนี้หรือเปล่า ในส่วนของ map ที่เรารีวิวมาหลายๆ map ก็คือเกลือไปเยอะพอสมควรนะคะเรามีเงินเยอะขนาดนี้อะค่ะทุกคนโอ้โหเดี๋ยวนะเรามีเงินสิบล้าน อันนี้เจ็ดสิบล้านอ๋อ ก็ว่าอยู่ทำไมผลปีศาจก็ถึงแพง มันฟาร์มง่ายมากๆนะคะ อันนี้เจ็ดล้านเองอะดราก้อนโยรุอะซื้อได้ปะ ขอกดซื้อหน่อยนะ Purchase เย้ดราก้อนโยรุนี่ผลมันดูเท่มากเลยอะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยละกันฮะเดี๋ยวค่อยละกันเดี๋ยวขอ เก็บลาได้ปะ อ่า เก็บได้เก็บได้อย่างนี้ต้องกดคลิกนะคะเดี๋ยวขอลองไปใช้ระบบการสุ่ม spin fruit ดูแล้วกันนะคะ ขอลองดูหน่อยนะมายืนยันในการสุ่ม ในส่วนของการสุ่มก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็จะมีสามระดับก็คือ โอ้เฮ้ย อือหือ uncommon นะคะ เป็นผลนี้หรอ ผลน้ำแข็งชัวร์เลยอะผลน้ำแข็ง เดี๋ยวแป๊บนึงกินไปเรื่อยๆ มาฮะ ขอลองดูหน่อยนะ ว่าผลแต่ละผลเนี่ยเป็นยังไง ลองดูอยากได้ผล rare สักผลหนึ่งสักครั้งหนึ่งอะ common นะคะ อันนี้ผลระเบิด อ่ะลองกินดูนะ อ่ะชึบกินปุ๊บ ผลพลังระเบิด มี skill F อือหือ โอ้โห Z X อันนี้คือพลังระเบิดนะคะ skill สามกินได้เลยปะมันไม่ต้อง มันเหมือนไม่ต้องรีผลนะคะ กินเข้าไปได้เลย นี่ โอ้โห หน้าจอสั่นสะเทือนซะด้วย skill F เป็นการบินนะคะ อันนี้เป็นผลควันชัวร์ๆเลย มา ผลสุดท้ายที่เราจะมาลองดูกันนะคะ ขอลองดูอีกสักผลหนึ่งในการสุ่มนี้ ดูซิว่าจะได้ระดับ rare หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยพูดปุ่มได้ปั๊บเลยได้ทุกสีเลยค่ะคุณผู้ชม อันนี้ เดี๋ยวนะ คุณคุณนะเราเนี่ยผลโมจิป่ะ อันนี้คือผลอะไรอ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน มันคือผลโมจิ อ๋อ โอเค โอเค ผลนี้เรามีแล้ว แต่ผลที่เรากินเข้าไปเมื่อกี้มันเหมือนเป็นผลโมจิ วี สอง มั้ง แต่ถ้าเป็น V แรกมันเป็นยังไง เดี๋ยวลองดูสิ ขอกินหน่อยละกันนะคะ งำงำงำโอเค อันนี้ผลโมจิอีกแบบหนึ่งนะคะคุณผู้ชมของเราตอนแรกคือ วี สอง อันนี้เป็นแบบปกติ skill F เป็นการ กลิ้งใช่ไหมกลิ้งแบบล่องหนด้วยนะคะ มองไม่เห็นเลย skill Z ล่ะ นี่ โอ้โห skill Z อย่างนี้ skill X อลังการ อุ๊ย ถ้ากด skill C มันจะตายไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ เรารู้สึกแปลกๆ เดี๋ยวนึงเก็บผลนี้ก่อน skill C สิ C อ๋อ โอเค ไม่มีอะไร skill V ก็เป็นแบบนี้ โอ้ย เท่เท่เท่นะคะ เท่มากๆเลย มาแล้วก็ผลสุดท้ายนะคะคุณผู้ชม ก็คือผลนี้ที่เราซื้อมา ก็คือเป็นผล Dragon โยรูสแต็กมันคือผลหรือว่ามันคืออาวุธกันแน่ฮะเดี๋ยวมาลองกินเลยละกันเนาะ น่าจะเป็นผลปีศาจ Dragon โยรู วี สอง จะมี skill Z นะคะ skill Z X โอ้โห skill C อย่างนี้ แล้วก็ skill การกลายร่างก็คือ skill E กลายร่างเป็นมังกร หน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวนะ เอ๊ เอ๋คุณคุณนะเราเนี่ย แม่หน้าตามังกรนี่มันก็เหมือนหลายแบบอยู่นะกันนะคะ ผมใส่มีหลายจักรวาลแน่เลย ดูดิ คุณคุณไหมคะทุกคน <laughs> อ่ะก็รีวิวเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับทางแบบ Ohio Piece นะคะก็เป็นแบบแนว Star One Piece ที่มาใหม่นั่นเองนะคะ ก็ค่อนข้างเก่าๆนั่นแหละ ฟาร์มได้ไม่ยากเลยก็ใครที่จะมาลองเล่นเนี่ยเดี๋ยวทิ้งลิงก์แบบเอาไว้ที่ใต้ description ละกัน ส่วนคลิปวิดีโอนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้กับเราด้วย คลิปนี้ขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนเอาไว้เจอกันนะคะ ในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม